ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนช่วยทีทีนะคะ
좋아해 티티.
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการใหม่อีกแล้ว ของช่องชัวเฮทีทีนะคะ รายการนั้นเนี่ยก็คือรายการ Behind the Tea รายการนี้นะคะไตเติ้ลจะพาทุกคนเนี่ยไปดูแบบเบื้องหลังชีวิต เออหลังกล้องหลังอะไรนะคะของช่วยทีทีหรือว่าไตเติ้ลหรือว่าไตเติ้ลไอวิชเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ อี พี แรกนะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปดูเบื้องหลังของความมั่นใจในตัวเอง แบบคนเราใช่ไหมเวลาที่เราส่องกระจกเนี่ยก็อยากจะแบบรักตัวเองทุกครั้งที่ส่องกระจกนะคะ อยากจะมีความมั่นใจเออตรงไหนที่เราไม่ชอบในใบหน้าเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบลดให้มากที่สุดเพื่อทำให้ตัวเราเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็สวยอ่ะต้องพูดปัญหาของตัวเองคร่าวๆก่อนก็คือไตเติ้ลเนี่ยถ้าทุกคนแบบได้รู้จักกัน <laughs> สักพักหนึ่งหรือว่าติดตามกันมาเนี่ยก็จะรู้นะคะว่าเป็นคนแบบ over acting มาก คือตัวใหญ่ๆคำว่า over acting <laughs> มีอะไรก็จะแบบ <gasps> คือแสดงสีหน้าแบบเร็วว่องไว การตอบสนองของใบหน้าเนี่ยดีเป็นพิเศษเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กังวลด้วยแบบอายุอานามประมาณเท่านี้แล้วนะคะ ก็คือแบบริ้วรอยบนใบหน้า ก็เลยคิดว่าสิ่งที่จะไปทำเนี่ยก็คือโบท็อกซ์ค่ะทุกคนไหนให้ดูเวลาย่นคิ้วย่นอะไรใช่ปะมันจะมีรอยอยู่ทุกคน วันนี้นะคะไตเติ้ลก็เลยจะพาทุกคนไปคลินิกเดลูน่านะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะไตเติ้ลก็อยู่ที่ De Luna Clinic แล้ว เย้ คือต้องบอกว่าคลินิกเขาอะน่ารักมากนะคะทุกคนแบบสีชมพูแบบที่เราชอบแบบชมพูน่ารักสดใสมาก น่าจะถ่ายรูปได้หลายมุมเอาจริง นอกจากเป็นคลินิกเสริมความงามแล้วก็ยังช่วยให้เราได้รูปสวยๆเอาจริงนะ ณ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับชาชิโกจัง เย้
ตัดภาพมาที่แบบชุด costume เราอะ ไม่ได้เข้ากับที่นี่
เรา ก็คือมืดมิดสนิทใจ
สีดำสีน้ำตาล
แบ็คพิงไงเออ
เออ
ตอนปรึกษาคุณหมอจะเป็นยังไง จะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันต่อเลย
ปกติอะค่ะเอ่อถ้าเราไม่ฉีดเพิ่มเนาะถ้าคิ้วมันจะยกเริ่มตั้งแต่คิ้วเลยค่ะ โอเคถ้าเราพอแล้วค่ะไม่ต้องยกแล้วถ้าสมมติว่าจะเปิดอาจจะประมาณนี้ นิดหน่อยประมาณสองมิล
อ๋อ
เนี่ยอันเนี้ยแบบ
แต่มันก็คือเหมือนจะแบบทำให้เบิกตาขึ้นไปด้วยป่ะ
คือ ก็ก็มีผลค่ะเพราะว่าอันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วก็ตามเทคนิคที่เร็วนะเราก็จะไม่ค่อยได้ฉีดให้แบบ หน้าดูแข็งเกินไป
อืมอืม
ค่ะเพราะว่า ไม่พอเติมง่ายกว่าแบบฉีดไปแล้วแบบเฮ้ยไม่ชอบเลยกว่ามันจะหายอะค่ะมันนาน
ได้ค่ะถ้างั้นเอาแค่นี้ก่อน
เนาะ ประมาณนี้ค่ะ
คือจะบอกว่าไม่เจ็บอย่างที่คิดแล้วก็แบบว่า
ว่า อืม
คือคุณหมอมือเบาอะเอาจริงเหมือนเขาค่อยๆทำแล้วเราทำหลายจุดตรงหน้าผากใช่ไหมแล้วก็แต่ละจุดอะมันรู้สึกเหมือนแค่แบบมดกัดเล็กๆเองทุกคนมันไม่เจ็บอย่างที่ทุกคนคิดแล้วก็เรื่องริ้วรอยมันเป็นอะไรที่แบบ ถึงมันจะมาตามธรรมชาติตามอายุแล้วเราก็แบบอ่ะยิ่งอายุเพิ่มขึ้นใช่ป่ะริ้วรอยมันก็เริ่มมาเพราะฉะนั้นแบบดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆอย่างเงี้ยก็ดีกว่าปล่อยให้ริ้วรอยเนี่ยมันแบบขึ้นลึกเห็นชัดแล้วแบบค่อยมาจัดการมันจะยากแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาโบท็อกริ้วรอยได้ที่นี่เลยนะคะ De Luna Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการไปโบท็อกหน้าที่คลินิกเดลูน่านะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปสามวันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแบบ ผลลัพธ์การโบท็อกลดริ้วรอยที่หน้าผากของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะเข้าไปให้ทุกคนดูไกลๆก็คือไม่มีรอยอะไรแล้วนะคะ จากที่ส่องกระจกก็แบบไม่มีรอยเลยเวลา เลิกคิ้ว ส่วนเวลาที่แบบเราขมวดคิ้วเนี่ยก็ยังเหลืออยู่แบบ นิดหน่อยเนาะให้พอเป็นธรรมชาตินะคะ ดูแบบไม่ตึงจนเกินไป อืม แบบนิดนึง ก็คือผลลัพธ์ถูกใจมากนะคะ แล้วก็อย่างที่ไตเติ้ลบอกไปเนี่ยว่าคือที่คลินิกเนี่ยทุกคนน่ารักมากๆนะคะ คือเขาอยู่แบบ cheer up ให้กำลังใจเนาะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะแบบยังกลัวๆหรือว่าอาจจะเป็นแบบเข็มแรกอะไรต่างๆนะคะ ทุกคนก็แบบให้กำลังใจกันอย่างดีมากๆ แล้วก็คุณหมอมือเบามากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างที่ประทับใจเลยเนี่ยก็คือคุณหมอเขามีการแบบแนะนำตามจริงนะว่าแบบเออหน้าเราน่าจะเหมาะกับการทำแค่นี้นะ หรือว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่ควรทำตรงนี้เราควรทำเขาก็จะแนะนำตามจริงแล้วแต่หน้าของแต่ละคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเชื่อได้เลยนะคะว่าคลินิกนี้เนี่ยเขาใส่ใจกับลูกค้าแต่ละคนจริงๆนะคะถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามได้นะคะที่คลินิกเดอลูน่าค่ะทุกคนรับรองว่าถ้าไปแล้วเนี่ยนอกจากประทับใจสถานที่สวยๆนะคะแล้วก็ยังได้ความสวยความมั่นใจออกมาจากคลินิกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเต้เติ้ลไปก่อนนะบ๊ายบาย